อ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Nongoil chanel วันนี้ออยจะมาเล่นกระเทียมเจียวนะครับ ไปชมกันเลยอ้าว
กระเทียมเฉยๆลูกไม่ใช่กระเทียมเจียว
ไม่ต้องกระเทียมก็ได้ โอเค
<laughs>
กระเทียมนะครับ ไปชมกันเลย
อ่า อ่าตามออยมาเลยครับ
ตามออยมาเลยครับ
เอาถือไป
เปลี่ยนเพศบ่
ตามไปดู ไปเล่นอยุไสแล้วนะ
เอายัง
มาเล่นตรงนี้นี่ใกล้ๆ
เพศยังตัวเดียวนั่นบ่
ไหนเอามาดูหน่อยเป็นยังไงลูก มันเป็นยังไงครับ ขอโชว์หน่อยดิกล่องมันเป็นยังไง ขอดูหน่อย
โมเมนต์
อ๋อ ชื่อว่าอะไรลูก จีจ้า
ยู่เขามันก็ออก
อ่า โอเค เขาเล่นยังไงครับ เล่นยังไงครับ
โมเมนต์เจ้า
ไม่รู้
หูจังหวะ
วิธีการเล่นก็คือเราต้องโยนลงพื้นนะครับ
ยู่ฝาเขา
อ่ะ หนูต้องโยนลงพื้นแรงๆ แต่ว่าห้าม ห้ามให้โดนตัวเอง ให้ไกลๆนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย
หนึ่ง สอง
เฮ้ย ไหนอะที่โยนไปเมื่อกี้
มาดูข้างในกัน มีอะไรไหม
อันนี้คือที่โยน
น่าจะมีผงอะไรสักอย่าง
ไปเมื่อกี้ ใช่ไหมว่ามันมีหินอยู่ในนี้
มีผงอะไรสักอย่างแล้วก็เหมือนทรายเปล่า
อ่ะ ในกล่องนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ถ้าหนึ่งอันน่าจะห้าบาทครับสองอันสิบบาทครับ
ใช่ครับ อ่ะ อันนี้มีกี่เม็ดครับ
สิบเม็ดครับ
นี่ มีสิบเม็ดนะครับ กระเทียมจีจ้านะครับ
เดี๋ยวดิ
เอาลองโยนอีกทีดิ
ได้ได้สองสามวันนี่
เฮ้ย
ต้องบอกเขาไปส่งแทนแล้วท่านเสียลูกค้า
ไหนอะเหมือนเดิม อันนี้คือเหมือนเดิม
เหมือนมีทรายมีหินเล็กๆแล้วก็มีทราย
อืม แต่อันนี้ถ้าเราโยนใส่เพื่อนนี่ผิดไหมลูก อันตรายห้ามเลยนะคะ อันนี้ต้องห้ามเลย โอเค
อ่า
เราจะมาโยนให้ครบสิบเม็ด
เราจะลอง
โยนพร้อมกันได้ไหม ถ้าโยนพร้อมกันมันจะเหมือนระเบิดไหม
เหมือนระเบิดปรมาณู ซี โฟร์ ที เอ็น ที นะ
ถ้าน้องๆเล่นนี่ต้องมี ต้องมีใครอยู่ด้วยไหมครับ
ผู้ปกครองครับ
ใช่ ต้องมีผู้ปกครอง คอยดูด้วยนะว่าถ้าโยนโดนตากันเนี่ย เป็นไรไหมลูก
เป็นครับ
เป็นนะ อ่ะโอเค
เราจะเห็นดินสองหนึ่งสองอ้าวไม่เปิดเลย
ไม่ดังเฮ้ย ไม่ดังโยนไว้
เสียวเสียวเสียว
มันให้ระเบิดหน่อย
เฮ้ยไม่แตกได้ไง
เราต้องโยนแรงๆ
น้องสอง อ้าวมันแตกไปแล้วแม่ แม่มันแตกไปแล้ว
ไหนแม่ดูหน่อย
ยังไม่แตก
แม่จะลองโยน
เฮ้ยอย่านะแม่ไม่นะ
โยนใส่นู่น เฮ้ย โยนใส่ อันนี้โยนไม่ได้ โยนใส่คนก็ผิดฮะ
แรงที่สุดเฮ้ย
เอ้ย ไม่เห็นซากเลย
โอ้โหอันนี้ แต่กระจุยหมด หนึ่งสอง
ก็จะปิดหูทำไมเนี่ย
ว้า
<laughs>
เฮ้ยรถมา
แค่นี้ ออจะโยนพร้อมกันไหมลูก คือโยนทีเดียวทั้งหมด โยนแบบ รัวๆ ได้ไหม
ไม่น่าได้
ได้ดิ เอาลองดู โยนแบบทีเดียวอ่ะ เพราะว่ากล่องนึงมันมีสิบเม็ดใช่ไหม อ่ะ
กล่อง ทิ้งก่อน
ทีนี้เหลือเท่าไหร่
เหลือ
เหลือหกอันใช่ไหมครับ ออจะโยนทีเดียวได้ไหมลูกหกอัน
หืม
กล้าไหม
ได้
รับคำท้าไหม
ไม่ได้เอาทีละสองอันเถอะ
เอาเลย
ไม่ได้จับไม่ได้ เอาสองอันนะ
ได้ลองดู
หนึ่ง สองสาม เอา
ไม่เห็นดังเลย
สองอันไม่น่าได้ อ้าว
เอาไปเก็บมาโยนใหม่ดิเฮ้ย
ตายอ้าวเฮ้ย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ อาจจะโยนตรงพวกเดียวกันเผื่อมันแตกพวกเดียวกัน ตาย
เฮ้ย
พูด
ตกใจ
ไป
อย่าโยนใส่แม่นะ
หมดยังเนี่ยเอาลองเหยียบดูนะ
อย่าเหยียบมันจะแตกใส่เท้าเปล่า
ไม่แตกมั้งหนึ่งสอง ไม่เกิดอะไรขึ้น อ๋อแม่นี่ไงนี่นี่นี่มันมีหินในนี้ด้วย
โยนดู
นี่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 มันมีหิน หินเต็มเลย
อืม นั่นแหละ แต่ถ้าโยนใส่กันก็เจ็บ ต้องเอาไปทิ้งขยะ เอ้ย
อีก ลูกอีก
เอาให้หมด
ใต้
หมด
โอลา
อ่ะเห็นเศษตรงไหนเก็บไปทิ้งขยะให้หมด
มีหินด้วยอันนี้ก็มีหินที่ยัง มันโดนพื้นแต่มันไม่แตก
น่ะ น่ะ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  <laughs> อ่า
หมดแล้ว
อ่า มาทิ้งขยะเร็วๆลูก
เรื่องอะไรค่ะ
อ่า เด็กๆเล่นเสร็จแล้วต้องทิ้งขยะด้วยนะครับ โอเค
คลิปแล้วนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าจะเล่นอะไรคราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ Nongoil chanel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย